ให้ PAB เป็นจุดบนวงกลม x กำลัง2บวก y กำลัง2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่อยู่ใกล้ลบ1ลบ7มากที่สุด ค่าของ a ลบ1กับ b ลบ7เท่ากับเท่าใด มาลองดูกันครับ เขาบอกว่าน้องจัดรูปวงกลมนี้ได้เร็วเปล่า พี่จัดได้อย่างนี้เลยนะ บวก 14x บวก 49 บวก y กำลัง2ลบด้วย 2y บวก 1 เท่ากับลบ25 บวกด้วย 49 บวกด้วย 1 นะฮะ เท่ากับ 25 เพราะฉะนั้นสมการวงกลมจะกลายเป็น x บวก 7 ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย y ลบ1ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ 25 ก็คือ 5 กำลัง2นี่คือสิ่งที่ควรจะต้องทำให้ได้ใช่ไหมฮะ วงกลมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเนาะภาคสีม่วงเนาะ center อยู่ที่ลบ7กับ1นะฮะ รัศมี 5 อยู่ใกล้ลบ1ลบ7มากที่สุดแล้วลบ1ลบ7น่าจะอยู่แถวๆนี้ คราวนี้โจทย์บอกว่า AB เป็นจุดบนวงกลม ซึ่ง keyword ของข้อนี้มันคือคำว่าอยู่ใกล้กับ e ลบ1ลบ7มากที่สุดแล้วอะ PAB อะอยู่ใกล้ที่สุดแล้วอะครับข้อนี้ยังไงก็ต้องอาศัยนะตัวช่วยฮะคืออาศัยจุดศูนย์กลางเป็นหลักในการลากเขาผ่านครับระยะห่างที่สั้นที่สุดระหว่างจุด2จุดเมื่อจุด2จุดนั้นเป็นเส้นตรงอันนี้เป็นทฤษฎีบทเลยนะของเรขาคณิตเลยนะครับนี่แหละเราเลยสามารถ locate ตำแหน่ง PAB ตรงนี้ได้นะครับคราวนี้เราอาจจะสามารถทำได้หลายแบบมากเลยครับ 1 AB จะต้องอยู่บน AB ฟังดีๆนะเงื่อนไขในการหา AB คืออะไรบ้างล่ะสมมุติบอกน้องทำตรงๆ 1 AB ต้องอยู่บนวงกลมถูกปะอยู่บนวงกลมหรืออาจจะใช้ความชันหาความสัมพันธ์ AB ก็ได้ว่าจุดนี้กับจุดนี้2จุดนี้ความชันต้องเท่ากันเพราะมันเป็นเส้นตรงเดียวกันความชันก็เลยต้องเท่ากันนะครับแล้วก็แทนค่าเข้าไปแล้วก็แก้สมการครับแต่ว่าวันนี้พี่จะบอกน้องว่าหา AB แต่ว่ามันเหนื่อยเลยนะมันก็เป็นสมการกำลังสองแต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่ได้ใช้คืออะไรรู้ป่ะของวงกลมอะนะฮะเราใช้ 5 หรือยังเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้เลยเราลองสังเกตดูสักนิดนะครับตรงนี้รัศมี5ครับถ้ามันเป็นจำนวนเต็มนะแสดงว่ามันจะต้องเป็นคู่พีทาโกรัสแล้วแหละเป็น5ออกมาตรงนี้มัน5ถูกป่ะสีเขียวล่างเนี่ย5หน่วยป่ะมันถึงรวมกันได้10หน่วยป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องจะได้คือ PAB ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดกึ่งกลางครับของตัว C และตัวนี้สมมติพี่ตั้งชื่อให้ว่าตัว A แล้วกันเวลาเราเรียกชื่อวงกลมเราเรียกตามชื่อจุดศูนย์กลางเนาะเพราะฉะนั้นจบแล้วครับพิกัดของจุด P ก็เลยได้จากการหาค่าเฉลี่ยของลบ7บวกกันหาร2ได้เลยครับลบ7กับลบ1ส่วน2ค่าเฉลี่ยก็เป็นลบ4แล้วก็ค่าเฉลี่ยของ1กับลบ7 1กับลบ7ก็ลบ6ลบ6เฉลี่ยแล้วเหลือลบ3เพราะฉะนั้น PAB เนี่ยเราได้แล้วครับว่า A เรามีค่าเป็นเท่าไหร่วันนี้ลบ4 B เป็นลบ3เพราะฉะนั้น wanted ของเราเนี่ยเท่าไหร่ฮะ A ลบด้วย1 B ลบด้วย7ลบ4ลบด้วย1ลบ3ลบด้วย7มีค่าเท่าไหร่ตอบ50นะครับก็ จบนะครับ